สรุปดราม่าทองออนไลน์ แม่ตั๊กป๋าเบียร์
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
คลิปนี้ PRvariety ขอสรุปสั้นๆ แบบได้ใจความกระชับและเข้าใจง่ายนะคะ ผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งนะคะ ออกมาโพสต์คลิป TikTok ค่ะว่าได้กุหลาบทองคำและจี้ไอ้ไข่ทองคำมาจากร้านขายทองออนไลน์ชื่อดังอย่างแม่ตั๊กกรกนกค่ะ โดยเจ้าตัวเนี่ยก็หวังว่าจะเอาไปขายต่อได้ แต่เมื่อไปถึงร้านทอง ปรากฏว่าทางร้านเนี่ยไม่รับซื้อเพราะทองไม่มียี่ห้อ ไม่มีเปอร์เซ็นต์และไม่มีใบรับรองค่ะ หลังจากนั้นแม่ตั๊กกรกนกก็ได้ออกมาชี้แจง และบอกกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในไลฟ์สดว่า อย่าเอาเรื่องนี้ไปปั่นกระแส หากขายไม่ได้ให้ส่งคืนกลับมา ขายคืนได้ค่ะ ไม่ต้องเอาไปปั่น ไม่ต้องเอาไปดราม่า จากการพูดแบบนี้นะคะ จึงนำพาไปสู่ในรายการโหนกระแสจนได้ค่ะ และหลังจากจบรายการโหนกระแสก็มีดราม่าอีกครั้งหนึ่งเพราะแม่ตั๊กเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ว่ายืนยันไม่ได้ขายทองปลอม และก็ยังยืนยันอีกว่ารับซื้อคืน แต่ต้องคืนพร้อมของแถม ส่วนกรณีทองรายการอื่น จะรับซื้อคืนตามน้ำหนัก และราคาทองคำในวันนั้นๆ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็ทำให้ลูกค้าหลายคนเนี่ยผิดหวังค่ะ เพราะราคาที่ทางร้านแม่ตั๊กรับซื้อคืนเนี่ยต่ำกว่าราคาปกติหลายเท่า แถมยังต้องเอาของแถมมาอีกด้วย แล้วก็ยังมีการเขียนเอกสารต่างๆ เพื่อไม่ให้ไปออกรายการหรือดำเนินคดีกับทางร้าน จากดราม่าต่างๆนะคะทำให้มีสื่อหลายสำนักออกมาแฉรายได้ของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ค่ะทำรายได้มากกว่า 1,000 ล้านบาท ภายในเวลา 5 ปี แต่กลับแจ้งว่ามีกำไรสุทธิเพียงแค่ 13 ล้านบาทเท่านั้น หลังจากนี้สคบจะส่งหนังสือเรียกแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ครั้งที่ 2 หากไม่มาจะส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย และจะต้องเดินทางเข้ามาชี้แจงด้วยตัวเอง ไม่สามารถส่งตัวแทนเข้ามาชี้แจงได้ เรียกได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สะเทือนวงการออนไลน์อย่างมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สรุปมาได้สั้นๆ ประมาณนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset